ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวสุทธิตาพรหมศรี เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ณ โรงเรียนบ้านนานวล ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับอุดมศึกษา ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ภาระหน้าที่ด้านงานสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา และสอนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและหน้าที่พิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ช่วยจัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ รับผิดชอบจัดทำบอร์ดนิเทศห้องป หนึ่ง และรับผิดชอบงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมแก่ผู้เรียน คณะครู และผู้บริหาร รวมถึงบุคคลอื่นๆ เช่น การพูดจาไพเราะ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ รวมทั้งกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ส่งผลให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าอบรม พัฒนาตน และพัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร รวมทั้งเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบอย่างเต็มใจ และเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ตามเป้าหมาย สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งที่อยู่ที่บ้านและอยู่ที่โรงเรียน เช่นการเลี้ยงเป็ด การปลูกพริก เป็นต้น รวมทั้งนำมาเผยแพร่เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ และปลูกฝังให้ผู้เรียน รู้จักการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีสติ ทำงานอย่างรอบคอบ เป็นผู้มีน้ำใจต่อผู้ร่วมชั้นเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ จัดทำสื่อและจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งพัฒนางานด้านงานสอน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมแก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ช่วยเหลือผู้เรียนในด้านต่างๆ ทั้งอยู่ที่บ้านและที่โรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ พยายามศึกษาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางไม่ดี ข้าพเจ้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งใดๆ คอยให้คำปรึกษาแนะนำผู้ร่วมวิชาชีพ และยึดมั่นการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและเกิดผลการเรียนรู้ มีความสามารถในด้านต่างๆ รวมถึงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม เช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียน ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างกว้างขวาง และเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในชั้นเรียน ดังตัวอย่าง กิจกรรม จรวดหาคำ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอเชิญท่านคณะกรรมการรับชมค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กับห้องเรียนครูนุกนะคะ วันนี้อยู่กับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะคะอ่ะร่อนได้เลยค่ะ จรวดตกอยู่คำไหนของใคร เอาเอามาอ่านให้คุณครูฟังมาเเร็วๆวิ่งมาเลยค่ะ คำว่าอะไรคะชูด้วย กลางไปไปโยนใหม่ ปาก งูไปค่ะกระเป๋า ลำดับไปโยนใหม่วางไว้เข้า สนุก แถว จบ เร็วเร็วสักครู่หัน
สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยออกแบบห้องเรียนที่ให้ผู้เรียนรู้สึกอบอุ่น สะอาด ปลอดภัย สามารถใช้แหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองได้ง่ายและเหมาะสม ส่งเสริมให้ผู้เรียนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียน จัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือ ติดตาม และประเมินผลผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรม เช่น การออกเยี่ยมบ้าน การแนะแนว และการประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมกิจกรรม การฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมอบรมสัมมนา ทั้งของภาครัฐและเอกชน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพอยู่เสมอ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลอื่นในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ ตลอดจนการสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ในรูปแบบต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างองค์กร มีความรักความสามัคคี กับบุคลากรในโรงเรียน ช่วยกันทำงาน จนประสบผลความสำเร็จในด้านต่างๆ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาหาความรู้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างๆ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพ รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกัน ส่งเสริมงานในหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ เช่นการสร้างสื่อการเรียนการสอน การจัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ เป็นต้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของงานและลดระยะเวลาในการทำงาน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการใช้ภาษาไทย ด้านการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกลอนสุภาพ ดังตัวอย่าง กราบขอพรผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองช้าง พระยาสุรินทร์ท้าวจางวางผู้เก่งกล้า ตั้งดวงจิตอธิษฐานช่วยนำพา ให้ลูกหลานท่านพระยาจงปลอดภัย ประทายสมันดินแดนไอยเรศ สุรินทร์เขตความงามแห่งผ้าไหม ประคำสวยรวยปราสาทณแดนไทย ถิ่นช้างใหญ่เอกลักษณ์ประจำเมือง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้านางสาวสุธิตาพรหมศรีผู้เข้ารับการประเมิน ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ